ประเด็นที่5คือ การกล่าว คำขอโทษ หรือการขอโทษ การกล่าวคำขอโทษหรือการขอโทษคืออะไรบ้าง เวลาเราทำผิดเนี่ยแน่นอน เราต้องขอโทษ ถูกไหมคะเราต้องมีการกล่าวขอโทษเกิดขึ้น I'm sorry เวลา sorry แค่นั้นไม่พอลูก เพื่อให้บทสนทนาหรือคำพูดนั้นมันดู make sense มากกว่าเดิม เราจะต้องใส่คำอธิบายไปด้วย บอกไปด้วย sorry อ่ะ sorry เรื่องอะไรขอโทษอ่ะขอโทษอะไรผิดตรงไหนรู้ตัวหรือเปล่า หรือ ไม่ใช่หรือสิตัวอย่างเช่น I'm sorry นี่ตัวอย่างเนาะ I'm sorry that I trouble you ขอโทษนะขอโทษที่ฉันเนี่ยไปสร้างปัญหาให้กับคุณ หรือ Excuse me please ให้อภัยฉันเถอะ ขอร้องแล้วล่ะ การขอโทษ Excuse for interrupting interrupt ก็คือการขัดจังหวะเนาะ Excuse for a moment ขอโทษนะขอเวลาแบบขอสักนาทีได้ไหม เป็นการแบบขอเวลาสักช่วงขณะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย หรืออันนี้หนูจะไม่ค่อยเห็นลูกบอกตอนเอาไว้หน่อย I apologize apologize ทำไมต้องเติม ed เพราะว่า ฉันเนี่ยได้ขอโทษ คือเวลาเราขอโทษแล้วมันต้องมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นแล้วถูกไหมลูกเพราะเวลาเราขอโทษอะก็เหมือนขอโทษถึงสิ่งที่เราได้ทำผิด ฉันรู้สึกผิดที่ฉันเคยทำมา โอ้ อันนี้มาทางอ่านอันนี้คือเสียใจมากนะครับเศร้ามากขอโทษแต่ไม่ไหวแล้วเนี่ยเหมือนลูกข้างเลยนะครับ อันนี้คือ แบบ พอได้เลย เนาะ ขอโทษอ่ะทีนี้ขอโทษเนี่ยให้อภัย เราจะให้อภัยยังไงย้ำมีแค่ให้อภัยนะคะส่วนไม่ให้อภัยเดี๋ยวไม่สอนนะคะเพราะว่าเวลาทำข้อสอบ conversation เนี่ยเหมือนที่บอกไปอ่ะลูกคอนเซ็ปต์คือมันต้องเลือกเป็นคนดีอ่ะแล้วมันต้องเลือกข้อมูลที่มันเป็นบวกหรืออะไรที่มันสร้างสรรค์น่ะจะให้พี่มาสอนแบบไม่ฉันให้อภัยแกฉันออกข้อจะไม่ได้ ต้องให้อภัยค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำใจร้ายกับเราขนาดไหนแล้วก็ให้อภัยเขา อ่ะ that's alright ทุกอย่างโอเคหมดเลย เนี่ยโอเคหมดเลยค่ะไม่เป็นไรเลยอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้กับทั้งสองแบบเลยทั้งขอบคุณแล้วก็ขอโทษแต่ มันจะมีอยู่อันนึงที่ใช้กับอันนี้แน่ๆ ขอดอกจันใหญ่ๆเลย จะใช้กับการขอโทษเท่านั้นห้ามเอาไปใช้กับการขอบคุณเด็ดขาดคือ never mind เป็นการบอกว่าไม่เป็นไรสำหรับการ ขอโทษ ห้ามเอาไปใช้ในการขอบคุณนะครับเป็นการใช้สำหรับการบอกขอโทษนะครับ มีอะไรอีกบ้างที่จะใช้กับอันนี้ Never mind Don't worry Don't worry ไม่ต้องกังวลหรอก Don't worry อะไร Don't worry about that. Don't worry about that. Sorry เดี๋ยวเขียนใหม่ Don't worry about that ไม่ต้องกังวลถึงสิ่งนั้นหรอกอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไป ไม่ต้องกังวล ไม่มีปัญหา no problem คือจริงๆถามว่าบางอันอ่ะคือมันก็ใช้ร่วมกันได้นะลูกแต่ว่า มันก็ไม่ได้เสมอไปเนาะ It's okay เพราะหนูจะเห็นว่าหลักๆอย่างอื่นอ่ะคำอื่นอ่ะมันก็พอจะใช้ร่วมกันได้แหละแต่จะมีแค่ตัว never mind อย่างเดียวที่มันจะใช้ต่างกันแล้วก็จะใช้เยอะด้วยเนาะแต่ถามว่าทั้งหมดเนี้ยก็แปลว่าอะไรก็แปลว่า ไม่เป็นไรเหมือนกันหมดแหละ แต่ว่า มีแค่ never mind แหละที่เราจะไม่เอาไปใช้รวมกันกับ ขอบคุณเนาะแต่ว่าอย่างอื่น don't worry about that no problem it's okay that's alright เนี่ยก็ใช้ได้บ้างนะคะใช้ได้บ้างเนาะแล้วก็สลับกันได้เนาะไม่ได้ซีเรียส ไม่ได้ซีเรียสเนาะ
และใครที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดแอดไลน์สถาบัน เพื่อไม่ให้พลาดความรู้ดีๆแบบนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย